ความน่ารักของเขาเมื่อคืนทุกคน เขาน่ารักมากแล้วเขาเล่นกันแบบว่าด้วยเมื่อคืนนี้มันเป็นคอนสุดท้ายด้วยเนาะ แล้วก็เขาก็ กลับขอนแก่นหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าน้องก็มีงานต่อวันที่เท่าไหร่วันที่10หรือไงเนี่ยแหละ ที่10หรือ11มันมีงาน นุกปายถ่ายคู่ ออกรายการเทป อัดเทปออกรายการอะไรสักอย่างแล้วก็ จะมีนั่นแหละ มีต่อกันต่อเนื่องแล้วหยุด2วันเนี่ยแหละแล้วน้องก็มีแบบ ไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้เขาก็จะมีงานประมาณนี้วันที่หยุด คือเมื่อคืนเขาน่ารักมากแล้วนุกปายแบบว่า เล่นกันหยอกกันมันเป็นสไตล์ของเขาอะ นี่แหละหยอกกันตอนนี้หยอกกันเองหยอกกันเก่ง <laughs> หยอกกันเก่ง เขาน่ารักกันมากเมื่อคืนนี้แล้วก็มี ผู้จัดเสียแปง พี่ แนททอมบอยเขา <laughs> สองแสบ พี่แนทก็ birthday คุณโก้ ปุ่มชอบตรงที่แบบว่าใดๆแล้วกี่ปีแล้วก็ยังมีปลาอยู่เนาะ วันเกิดนุก 3-4 ปีแล้วแต่เขารู้จักกันมา 5-6 ปีแล้วนะแต่ด้วยมามีกระแสด้วยกันก็4 ปีแล้ว เขาก็ยังแบบ ปายยังอยู่ด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขายังเป็นเพื่อนกันตลอด เขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ตลอด พูดอะไรเนี่ย ยังเมาขี้ตาอยู่เลยเนี่ยบุ๋ม นอนติดต่อกัน 3-4 วันติดต่อกันแล้วจ้าไม่ได้หลับได้นอนขอบตาเขียวขอบตาดำกันเลยทีเดียวเชียว เป็นไงล่ะไอ้เต้าแพนด้า เขาน่ารักกันมากทุกคนที่เขาเล่นกันแบบ นั่นแหละตามสไตล์เดิมลูกน่ารักของปาย ออก ไม่รู้จะพูดอะไรคือแบบว่า คือดูคอนเสิร์ตนุกปายอ่ะทุกคนมันจะเป็นแบบนอน นอนยิ้มจ้า ขนาดเขาร้องเพลงยังไปยิ้ม งงมากใครเป็นเหมือนบุ๋มบ้างเนี่ย หรือบุ๋มเป็นคนเดียวเป็นหนักแล้วเนี่ยต้องไปออกที่ไหนต้องไปหาหมอที่ไหนเนี่ยทำกระบอกออกได้ไหมเนี่ย โหทุกคนล่าสุดงงกับตัวเอง มีใครเป็นเหมือนบุ๋มบ้างอะแค่เขาอยู่ด้วยกันก็ยังยิ้มอะ แปลกเนาะ
นุกปายสิงห์มิวสิกแบนด์ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งรูปไป
ถ่ายรูปกันดีกว่าเรามาสักหนึ่งรูปนะครับ ก่อนแยกย้าย ลาจากกันกลับบ้านไปหาลูกหาผัวนะครับ หนึ่งสองไป เย่นะครับหนึ่งสองเย่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย ลงมาเลย หนึ่ง สองเย่ โอ้ย ขอลาพี่น้อง FC จากกันด้วยดี ปีหน้าค่อยเจอกันใหม่
เอา
สิไปก็ไป หรือบ่ไป ก็อยู่หมองนี
เอา
้
Happy birthday to you.
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.